เธอคงจะเสียใจมากสินะที่เธอได้เสียเพื่อนของเธอไปเสียใจมากเลยใช่ไหมที่ลักษมีไม่เชื่อใจเธออีกต่อไปแล้วเสียใจสินะที่ลักษมีน่ะไม่เอาเธอแล้วใช่ไหม ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความคิดน่าขยะแขยงของตัวเธอเองและถ้าหากว่าเธอ เข้มงวดตั้งแต่แรกแล้วล่ะก็ ฉันบอกเลยนะเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น สะใภ้ควรจะอยู่ในความควบคุมของพวกเรา แล้วถ้าเธออ่อนแอพวกนั้นน่ะ ก็จะเอาแต่ใจ แม่ผัวไม่มีทางใจดีกับสะใภ้
ไม่ค่ะย่า ในแบบของย่านะ คนเราจะรู้สึกอึดอัด ในสายสัมพันธ์ เราจะต้องมีอิสรภาพ อิสรภาพในการที่จะทำสิ่งที่ต้องการ อิสรภาพในการที่จะได้พูดตามใจตนเอง ตอนนี้ลักษมีโกรธหนูแล้ว ลักษมีไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับหนู ลักษมีมีสิทธิ์และหนูเป็นทั้งแม่สามีและเพื่อน หนูเองก็มีสิทธิ์ที่จะง้อลักษมีได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วง หนูมั่นใจว่าอีกไม่นานลักษมีก็จะรู้ตัว แล้วเธอก็จะกลับเข้ามากอดหนู และหนูจะทำให้ย่าเห็นกับตาด้วย หนูจะไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนหนูตัวคนเดียวหรอกค่ะ
วิวาห์อลเวง จันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงครึ่ง